แล้วพอเราทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่หายไปเหรอคะผู้การ มันจะอยู่นานไหมคะแบบเนี้ย
เราถ่ายรูปครับเราถ่ายรูป
ต้องต้องถ่ายถ่ายถ่าย
แค่ถ่ายรูปไว้แค่เนี้ย
เราถ่ายรูปไว้
รูปเก็บไว้ค่ะ
อ๋อ ก็สามารถใช้ได้เลย
ครับครับตรวจพิสูจน์ได้เลย
แล้วก็เก็บไว้ได้ยาวๆเลย
ครับยาวนานเลย
เพราะว่าที่เป็นห่วงกันก็คือว่าเช่น คุณธนีเราเคยพูดกันถึงคดี เช่น พอเขาอยากจะมารื้อฟื้นคดีเช่นท่านปิดคดีไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีคนสงสัยอยู่นะว่า เอ๊ะ มันดูเหมือนยังไม่เคลียร์นักอะ
เราเราเราก็
อยากจะกลับมาใหม่เงี้ย
ได้ครับได้ได้ของพวกนี้เราจะเราจะเก็บไว้นะครับเป็นเรคคอร์ด
แล้วมีโอกาสไหมคะท่านตรวจสอบครั้งนี้แล้วได้ผลอย่างหนึ่ง ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งได้ผลอีกอย่างหนึ่ง
เออไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่าลายนิ้วมือที่ผมเรียนแต่เบื้องต้นนะครับมัน
ไม่มีนะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
มันมันเป็นเอ่อสิ่งที่มันของใครก็ของคนนั้นเลยมันมันไม่เป็นของคนอื่นผมว่ามันยังไม่ครบเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนิดนึงผมมีกล้องที่จะอวดคือกล้องสามมิติ
วิทยาศาสตร์ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่บางทีเราใช้ในการคลี่คลายคดีได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
โอเคค่ะขอบคุณ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอเคครับ
ค่ะท่านผู้การเชิญนะคะ
ดูด้วยกัน
เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นกล้องจำลองภาพสถานที่เกิดเหตุแบบสามมิติ
อืม
ค่ะคราวนี้ผู้การจะช่วยอธิบายวิธีการหรือเทคนิคอะไรที่น่าสนใจของกล้องนี้บ้างไหมคะ
ครับ
สำหรับกล้องนี้เนี่ยเมื่อไปถึงสถานที่เกิดเหตุเราก็ตั้งกล้องในบริเวณที่เราจะเก็บวัตถุพยานภายในห้องทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้เริ่มต้นโดยการที่จะถ่ายภาพเป็นสองมิติก่อนเพื่อจะเก็บบรรยากาศทั้งหมดในสถานที่เกิดเหตุไว้ก่อน
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการสแกนภาพโดยใช้แสงเลเซอร์เป็นตัวสแกนเพื่อจะได้ระยะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีความแม่นยำมากเพราะว่าแสงเลเซอร์มันลักษณะจะเป็นการสะท้อนกลับ
อืม
อืม ครับ
มานะครับ
อืม
ตัวจุดต่างๆภายในสถานที่เกิดเหตุก็จะถูกบันทึกในโปรแกรมนะครับนำมาใช้ในการที่จะคำนวณหาระยะหาวิถีกระสุนปืนนะครับในที่เกิดเหตุครับผม
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นสถานที่กว้าง
ครับผม
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ
คือมันไม่เป็นห้องนะมัน
ใช่ครับ
มัน
อ่า
ก็หลายๆเคสเหมือนม.บูรพาที่ก็จะเป็นที่โล่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม
อาจจะลำบากในเรื่องของสภาพแสงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวสเปคของกล้องเนี่ยได้ประมาณสองร้อยเมตร
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่เกิดเหตุมากๆเช่นที่ King Power อย่างเงี้ยนะครับเราต้องทำการวัดทั้งตัวอาคารทั้งหมดเลยในพื้นที่แล้วก็ตั้งหลายจุด
ครับ
อ๋อแค่
ตั้งตั้งในคดีนั้นใช่ครับตั้งในคดีนั้นทั้งหมดเก้าจุดนะครับแล้วเราก็ใช้การเชื่อมต่อโปรแกรมนะครับ
เก็บไปทีละจุดทีละจุด คือเป็นการจำลองสถานที่ณขณะนั้น
ใช่ครับ
เพื่อมาค่อยๆวิเคราะห์ทีหลัง
ครับบางครั้งบางครั้งผู้ชำนาญด้านอื่นๆซึ่งเขาไม่ได้ไปสถานที่เกิดเหตุ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม ครับ
จริงๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาดูภาพตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็สามารถที่คำนวณให้เขาอาจจะดูได้ว่าวิถีกระสุนปืนเนี่ย
ค่ะ
มันพ้นระยะตึกความสูงของตึกหรือไม่
พอเก็บเรื่องพวกนี้มาแล้ว
ครับ
หลักฐานพยานอย่างลายนิ้วมือ หรือหลักฐานพยานของฝ่ายอื่น พนักงานสอบสวนคนอื่นๆเนี่ย มันได้เอาเข้ามาเกี่ยวข้องกันยังไงเนี่ย กับภาพสามมิติของท่าน
ครับในการทำคดีมีคดีอะไรเกิดขึ้นมาอันหนึ่งมันก็จะมีการทำงานกันหลายหน่วย
ค่ะ ค่ะ
ทางทางส่วนตำรวจท้องที่เขาก็ทำเขาส่วนไป
อืม
หาข่าวหาอะไรต่ออะไรไป
ค่ะ
นะครับหมอก็ทำในส่วนของหมอไป
ค่ะ
เราก็ทำของส่วนของเรา
ครับ
ในการที่จะหาวัตถุพยานวิเคราะห์วัตถุพยานในเชิงวิทยาศาสตร์
อืม ครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็วิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จแล้วมาประชุมร่วมกัน
ครับ
ออกมาประชุมร่วม
ใครมีข้อมูลก็แบ่งข้อมูลกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาเป็นภาพเป็นองค์รวม
อ๋อ
ว่าจะทำอะไรต่อไปพอเราได้ข้อมูลมากๆขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆบีบให้เป็น
ครับ
สู่เส้นทางของความเป็นจริง
ค่ะ
ครับ
เราเห็นทางสปทไปเก็บหลักฐานมา โอ้โห คึกคักมากเลย มีทั้งกล้องเกลื้องอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
อุ่นใจมากเลย
ใช่ครับ
พอถึงเวลาเสร็จ เอ่อ พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้อง คือจับใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วชาวบ้านก็รู้สึกไม่สบายใจว่า เอ๊ะ แสดงว่าหลักฐานของท่านเนี่ยยังไม่พอ
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรคะ มันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น อยากจะขอให้ท่านไป ไปตรวจสอบใหม่
ครับ
ในสถานที่เกิดเหตุ
ครับ
อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
สมมตินะครับสมมติว่าร้องเรียนผ่านมาทางกองปราบสมมตินะครับหรืออาผ่านตรหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ หรือผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับก็เขาก็จะมีพนักงานสอบสวนที่จะรับเรื่องนี้
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะเหมือนกับเหมือนกับเคสใหม่ๆเหมือนกันพอเขารับมาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปสืบไปสืบไปอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาถ้าเราเห็นว่าเราอยากจะให้เราตรวจพิสูจน์ในส่วนใดเขาก็แจ้งเราเราก็พร้อมที่จะไปร่วมมือกับเขาไปร่วมมือที่จะมาคลี่คลายคดีกับซึ่งซึ่งเรา
ไปถึง ก็คืออันนี้ยังไม่จบ ยังมีขั้นตอนที่อาจจะทำได้อีกหลายแบบค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขยับไปดูที่ห้องอื่นกันนะคะ
อ่าครับครับครับมันจะมีขั้นตอนอีกอีกหลายอัน ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ท่านผู้ชมคะ วันนี้เราไปหลายห้องของสปทนะคะ ตอนนี้เนี่ยย้ายมาที่ห้องนี้แล้ว ซึ่งมีผู้กำกับอภิชาตินะคะ
เอออยากจะเรียนถามท่านผู้กำกับนะฮะว่า Lab ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร
แลบ ดี เอ็น เอ นะครับมีความสำคัญเพราะใช้ในการตรวจพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลนะครับ
ครับ ครับ
เป็นหลักครับ แล้วก็ตรวจวัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุนะครับ
อืมครับ
ที่ส่งให้ตรวจพิสูจน์โดยการปฏิบัติงานของเราเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เราจะทำตามคำร้องขอของพนักงานสอบสวนนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
คดีอะไรคะที่ค่อนข้าง เอ่อ หนักมาทางที่สปทได้รับอะค่ะ ผู้กำกับได้รับ
คดีจริงๆแล้วเราทับตรวจทุกชนิดนะครับ ทุกคดีไม่ว่าจะเป็นคดีทำร้ายร่างกายฆ่ากันลักทรัพย์หรือข่มขืน
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
มีคดีอะไรนะคะที่ชัดเจนแล้วก็สามารถทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยช่วยคลี่คลายคดีได้ไหมคะ
ก็ถ้าคดีเร็วๆนี้นะครับเมื่อประมาณสักเดือนกันยา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ
ครับ
เราจะได้ทราบข่าวทางทีวีว่า
อืม
มีการหลอกผู้สมัครงานใช่ไหมครับเข้าไปพบในบริเวณมหาลัยเกษตร
ค่ะ
แล้วมีการ
อืม
ครับ
ข่มขืนในชั้นแรกเนี่ยจับตัวผู้ต้องหาไม่ได้
ค่ะ
ก็มีการเก็บรวบรวมพยานที่เกิดเหตุก็ที่ส่งมาก็เป็นกระดาษทิชชู่ในที่เกิดเหตุ
อืม ค่ะ อันนี้อันนี้แผนกตรวจเกิดที่เกิดเหตุไปเก็บมา
นะครับ อ่าในที่เกิดเหตุฮะเราก็ไปเก็บมา
ค่ะ
เราที่ไปเก็บมาส่งมาตรวจได้ไว้ชั้นหนึ่งหลังจากนั้นเมื่อพนักงานสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
ไปตามจับตัวผู้เสียหายผู้ต้องหามาได้ก็ส่ง ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหามาตรวจ
อ๋อ แสดงว่าจากลายนิ้วมือเนี่ย
ครับ
ไป ไปได้ตัวมาก่อนค่อยเอามาตรวจดี
ครับได้ตัวก็มาตรวจ
เอ็นเอ
ดีเอ็น เอ ทีเมื่อตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ก็พบว่าเป็น ดี เอ็น เอ ตรงกับคราบอสุจิในที่เกิดเหตุอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราจะทราบได้ไงครับว่าไอตัว ดี เอ็น เอ นั่นเป็นของใคร
อ่า
ต้องมีต้องมีคนมาเปรียบเทียบค่ะ เราต้องมีคนมาเปรียบเทียบ
อ๋อครับ
ลอง
ซึ่งในในปัจจุบันยังต้องใช้คนเปรียบเทียบอยู่ แต่ว่าเรากำลังดำเนินการที่จะตรวจเก็บ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ อยู่ในเอ่อเขาเรียกฐานข้อมูล ดี เอ็น เอซึ่งต่อไปเนี้ยมันก็จะเหมือนมีฐานข้อมูลที่เราสามารถ
อืมครับ
search เพื่อเปรียบเทียบได้อีก
ครับไม่ถึง
ค่ะนอกจากจะต้องให้พนักงานสอบสวนนำตัวคนมาเปรียบเทียบแล้วนะคะ
ครับ ครับ
เปรียบเทียบเนี่ยอธิบายเหมือนกับชาวบ้านฟังเนี่ยค่ะว่าเปรียบเทียบกับใครบ้างคะ
อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราได้ ดี เอ็น เอ จากในที่เกิดเหตุ อาจจะเป็นอย่างที่ผู้กำกับว่ากระดาษทิชชู่ในที่เกิดเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยได้จะไป
อืม
สอบถามพยาน หรือว่าไปดูจากพยานแวดล้อมแล้วสงสัยใคร
ค่ะ
ก็พนักงานสอบสวนก็ไปเชิญคนนั้นเนี่ยค่ะมาเพื่อจะเก็บตัวอย่างเพื่อมาเปรียบเทียบกับ
อืม
ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุ
อื
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ม
ก็จะต้องใช้ความพยายามของพนักงานสอบสวน
แต่ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นเนี่ย เอ่อ คุณตุ้ยหรือท่านผู้กำกับจะช่วยอธิบายนิดได้ไหมคะว่ากระบวนการตรงนี้มันทำยังไงกันบ้าง
ค่ะเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมัน
ครับ
ค่ะ
เริ่มมาจากว่าเมื่อเราได้ได้ได้ของกลางหรือได้วัตถุพยานในที่เกิด
ครับ
ค่ะ
เหตุเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุก็จะนำมาส่งหรือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะนำมา
อืม
ครับ
ส่งเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเขาเรียกว่าต้องแกะของกลางออกมาเพื่อจะตรวจสอบเบื้องต้นว่าหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
สมมุติว่าเราเจอคราบสีแดงในที่เกิดเหตุเนี่ยว่าเป็นคราบโลหิตหรือไม่เป็น
ครับ
ค่ะ
คราบโลหิตมนุษย์หรือสัตว์นะคะ หรือว่าจะเป็นคราบในเจอรอยคราบในที่เกิดเหตุจะเป็นคราบอสุจิหรือไม่
ครับ ครับ
เมื่อเราได้ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราถึงจะเอาเข้ามาที่ห้องนี้
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะห้องนี้เขาเรียกว่าห้องสกัด ดี เอ็น เอ ก็คือว่าจากรอยคราบทั้งหลายเนี่ยเราต้องการจะได้
ครับ
ดี เอ็น เอ ออกมาจากรอยคราบนั้นเนี่ย
อืมครับ
เราก็จำเป็นจะต้องมาใช้กรรมวิธีในการสกัด โดยที่ต้องใช้น้ำยาที่เรา
ครับ
ค่ะ
มีอยู่นะคะ ซึ่งซึ่งจะเป็นค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานเราใช้กันทั่ว
ครับ
ค่ะ
ทั่วโลก การสกัดเนี่ยสิ่งของที่เราได้มาที่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
ครับ
บางครั้งมันก็เลือดเป็นอะไรที่มันไม่สามที่เวลาเราก็ต้องป้องกัน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนเนี่ยก็ก็ต้องป้อง
อืม ค่ะ
ครับ
กันตัวเองด้วยค่ะ
เอ่อ น้องๆหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ ต้องจบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ถึงจะตรวจดีเอ็นเอได้เผื่อฮาดีอยากมาสมัครใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่าน้องๆอ่ะเยาวชนน้องๆเยาวชนอาจจะสนใจผมเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้ว
คือ
<laughs> ผู้กำกับเปิดทางไว้ไหมคะ
คือ ตรงตรงจุดตรงจุดนี้ตรงจุด
อืม
ของดีเอ็น
ครับ
เอ นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะรับนัก
ครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ที่จบ
ครับ
พื้นฐานทางชีววิทยา
อืม
ครับ
แต่แต่น้องๆส่วนใหญ่ที่เราเลือกมาคัดคัดมาคือสอบผ่านมาเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะมีมีหลายมีหลายละมีหลากหลายค่ะ
ครับ ครับ
มีจุลชีววิทยา
ครับ
มีไบโอเคมของตัวดิฉันเองก็จะจบ
ครับ
อืม
พันธุศาสตร์หรือ ดี เอ็น เอโดยตรงนะคะ
ครับ
มีคนสงสัยนะคะว่ามีหลายเรื่องที่เหมือนกับทางทางทางคนเกิดเหตุนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ บางคนที่เขาสงสัยแต่ยังไม่มีพยานหลักฐานที่แน่ชัดเนี่ย เช่นไม่มีร่องรอยในที่เกิดเหตุ อย่างเงี้ยทำได้ไหมคะ
เขาจะต้องไป
ครับ
ไปไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน หรือไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าเขา
อืม
ครับ
สงสัยคนนี้ แล้วพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการที่จะจับตัวผู้ต้องสงสัยหรือเอ่อเอาผู้กระทำเชิญผู้ต้องสงสัยมาใน
เชิญ
อืม
การตรวจ ทีนี้มันก็จะมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะกฎหมายที่มาตรา สองสี่สี่ทับหนึ่งน่าจะนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นกฎหมายใหม่ คือสมัยก่อนเนี่ยคือคือเรื่องสิทธิ์ในการในการที่จะเก็บตัวอย่างเพื่อมาตรวจ
ครับ
อืม
ดี เอ็น เอ ของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถกระทำได้
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
นะคะ จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อคนที่จะเป็นคนเก็บเนี่ยยินยอมเท่านั้น
อืมครับ
นะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยกฎหมายสมัยก่อนเนี่ยถ้าผู้ต้องผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาไม่ยอมก็
ค่ะ
ครับ
เก็บเขาไม่ได้ แต่กฎหมายฉบับปัจจุบันเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ยอมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะคะ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นกฎหมายอะไรนะคะ
เป็นเป็นปวิอาญาค่ะ
อ๋อที่แก้ไขใหม่
อืมครับ
ที่แก้ไขนะคะบอกว่าถ้าไม่ยินยอมเนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้นว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่คู่ความฝ่ายตรงข้ามกล่าวอ้าง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็นกฎหมายใหม่ที่ที่จะทำให้มีการตรวจสอบความบริสุทธิ์หรือคนไหนที่เป็นผู้กระทำความผิดได้ได้ดียิ่งขึ้น
ยัง พูดถึงว่า เอ่อ มีการ ต่อไปจะเก็บแฟ้มใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรนะ แฟ้มทะเบียน แฟ้มประวัติ เอ่อ ของ ดีเอ็นเอ
แฟ้มดี เอ็น เอ
อะไรเงี้ยเหรอคะ
ก็
เริ่มทำหรือยังนะคะ
เริ่มทำแล้วค่ะ เราเริ่มทำแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มค่อยๆทยอยเก็บ ดี เอ็น เอ ที่เราได้จากที่เกิดเหตุ
อื
ครับ
ผู้ต้องหาอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เข้าไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
คือประเด็นนี้คนจะท้วงกันเยอะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะมีสิทธิ์ไหมที่จะเอา ดี เอ็น เอ ของคุณธดีของดิฉันเอามาเก็บเอาไว้เพื่อให้ท่านไว้ตรวจสอบ
ใช่
คราวนี้ตรงเนี้ยในนี้ใช้คำว่าแม้คู่ความจะไม่ยอม
ตอนนี้ก็
แต่ก็ต้องเหมือนมีผู้ต้องสงสัยเป็นเรื่องเป็นราว แล้วนี้จะเริ่มต้นศูนย์ Database นี้ได้เหรอคะ
ก็เราก็เริ่มเริ่มโดยที่ว่าเราเริ่มจากที่เกิดเหตุนะคะ หลักฐานในที่เกิดเหตุที่เราจะเก็บเข้าไปในส่วนใด
อืม รู้สึกได้ยินข่าวว่าไปเก็บผู้ต้องขังในในเรือนจำ
ผู้
อ๋อ
ด้วยหรือเปล่าคะ
ต้องขังอันนั้นเราเราไม่ได้เก็บแต่จะเป็นส่วนของอีกอีกหน่วยหนึ่งที่เขาไปทำการเก็บ แต่อันนั้นก็คงต้องมีการยินยอม
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ยินยอม
อ๋อ
ครับ
เขาก็คงเก็บไม่ได้ แต่อันนี้ก็คือมีเราพูดเป็นกลางๆไว้นะคะ ว่าคงจะต้องมีการยินยอม
แล้วจะเข้ามารวมศูนย์ข้อมูลอยู่ที่สปท.ไหมคะ
เอ่อถ้าถ้าเป็นหน่วยต่างหน่วยอย่างเงี้ยนะคะ ในลักษณะนั้นเราคงจะต้องมีการแชร์ข้อมูลกัน
อืม
แต่ในอันนั้นเป็นเรื่องอนาคต
อืม
ซึ่งเราก็มีการดำเนินการว่าเราต้องการที่จะแชร์ข้อมูลกัน
อืม
เพราะว่าข้อมูล
อ๋อครับ
ทั้งสองแห่งเนี้ยมันก็มีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้มันมีประเด็นหนึ่งนะ เมื่อกี้เราได้เรียนถามห้องลายนิ้วมือเหมือนกันค่ะ
ครับ
ว่า กลัวว่าจะมีการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนวัตถุพยาน
ครับ
ในคดีผู้มีอิทธิพล ในคดีผู้ที่มีความสามารถพิเศษ อันนี้ก็มีคำกล่าวขาน ชาวบ้านสงสัยนะผู้กำกับ ว่ามีการ เรียนเคยพาคนไปตรวจ ดี เอ็น เอ เขาบอกว่าไม่เชื่อ เนี่ย ดี เอ็น เอ ผลที่ออกมาอาจจะมีการเปลี่ยนวัตถุ เลือดหรืออื่นๆเนี่ย
อืมครับ
เป็นไปได้ไหมคะ ในส่วนของของสปท.เรา
ในส่วนของสพทเรานะครับพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ย
ค่ะท่านมีวิธีป้องกันยังไง ค่ะ
รับประกันได้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนโดยเด็ดขาดเพราะขั้นตอนในการรับเรา
อืม
ตรวจสอบอย่างชัดเจนว่าการส่งมาถูกต้องตาม
ค่ะ อืม
ครับ
กระบวนการ เสร็จแล้วเราจะไปเก็บไว้ในห้องเก็บของกลางนะครับ ซึ่งมีการล็อกไว้การเบิกวัตถุพยานออกมาตรวจ
ค่ะ
จะเบิกมาได้เฉพาะ
อืม
ครับ
ของตัวเองเท่านั้นไม่สามารถไปยุ่งกับของคนอื่นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณผู้กำกับมากเลยนะคะ
ครับครับ ครับ